สวัสดีค่ะ ดิฉันอัชราพรหมนุกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปลายละหาน จะพูดถึงในส่วนของการดำเนินงานการจัดการเรียนรู้เชิงรุก บูรณาการการเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นนะคะ ในส่วนของเรียนบ้านปลายละหาน ก็ได้จัดทำ หลักสูตรท้องถิ่น โดยบูรณาการเข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ภาษาไทยและก็ศิลปะ เพื่อให้นักเรียนได้ ศึกษาแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นในด้านต่างๆ โดยจากการสำรวจในภาคเรียนนี้นะคะ ก็ได้ดำเนินการ สำรวจในด้านของอาหารท้องถิ่น ด้านของอาชีพ และก็ ศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่นในเรื่องของอาหารท้องถิ่น เช่นการทำข้าวเม่า ในเรื่องของ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ได้แก่การทำว่าวพื้นบ้านภาคใต้ และก็ในด้านของอาชีพนะคะ ก็คือการ เรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง และการทำการเกษตรอินทรีย์ค่ะ เพื่อให้คุณครูนำสู่ห้องเรียนในส่วนของการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการ เพื่อลงสู่ผู้เรียน ให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริงเป็นระดับต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาแนะนำการทำว่าวให้ น้องๆเรียนปลายละหานนะครับวันนี้
อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม ไม้ไผ่หรือไม้เบาๆ เชือกหรือด้าย กระดาษว่าวถุงพลาสติก กระดาษว่าวสา กาวเทปกาว กรรไกร มีด สีหรือปากกา และ สายป่าน ขั้นตอนที่ 1 ทำโครงว่าว เหลาไม้ไผ่ให้บางและยาวตามขนาดที่ต้องการ ขั้นตอนที่ 2 วัดขนาดและขึ้นรูป วัดขนาดตามที่เราต้องการ ขั้นตอนที่ 3 ขึ้นรูปและตึงเชือก ใช้เชือกขึงตามแนวไม้เพื่อให้โครงแข็งแรงและคงรูป ขั้นตอนที่ 4 คลุมกระดาษว่าว วางกระดาษหรือพลาสติกบนโครงแล้ว ตัดให้พอดีและติดกาวหรือเทป ให้กระดาษติดแน่นกับเชือกและไม้ ขั้นตอนที่ 5 ตกแต่งว่าวตามจินตนาการ ขั้นตอนที่ 6 ผูกสายป่านมัดสายป่านให้แน่นในจุดศูนย์ถ่วงของว่าว ทดสอบโดยถือไว้แล้วดึงสายดูว่าลอยได้หรือไม่
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมาเรียมนาคสง่า ครูโรงเรียนบ้านปลายละหาน จากการสำรวจแหล่งเรียนรู้ที่ใกล้เคียงกับโรงเรียนบ้านปลายละหาน ในด้านของศิลปะและภูมิปัญญาท้องถิ่น ยังพบว่ามีผู้ปกครองยังคงสืบสานวัฒนธรรมในเรื่องของว่าวพื้นบ้านภาคใต้ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่น และยังเป็นที่สนใจของนักเรียน ดังนั้นโรงเรียนจึงได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการ เรื่องว่าวพื้นบ้านภาคใต้ โดยบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โดยให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชนิดและชื่อเรียกของว่าวพื้นบ้านภาคใต้ เช่น ว่าวควาย ว่าวนก ว่าววงเดือน เป็นต้น และยังสามารถที่จะบอกที่มาและความสำคัญของการอนุรักษ์ว่าวพื้นบ้านได้นะคะ และยังสามารถบอกวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำว่าวพื้นบ้านได้นะคะ นักเรียนยังสามารถออกแบบตามความสามารถของตนเอง และยังสามารถนำความรู้ที่ได้มาสรุปผลการศึกษาจัดทำแผนผังความคิดของตนเอง และนำเสนอในรูปแบบและวิธีการต่างๆ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเชียร์การจันทบุรี วันนี้พวกเราได้รับความรู้จากวิธีการทำว่าว มีทั้งว่าวควาย ว่าวนก ว่าวจุฬา ว่าววงเดือน ว่าวปักเป้า มีคุณลุงมาสอนให้พวกเราได้รู้จักวิธีการทำว่าวชนิดต่างๆ ค่ะ พวกเราได้รับความรู้และได้ฝึกปฏิบัติจริง ทุกคนได้ทดสอบเล่นว่าวของตนเองอย่างสนุกสนานมากค่ะ จากนั้นก็มาสรุปความรู้ให้กับน้องๆได้รู้จักว่าวพื้นบ้าน และพวกเราจะสอนให้น้องๆฝึกทำว่าวง่ายๆดูค่ะ ขอบคุณค่ะ